ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของแจกฟรีที่ว่าครับอยู่ในเกมนี่เลยครับ กับเกมอย่าง NARS Sweet Rush นะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นครั้งที่ สาม หรือ สี่ ยังไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ครับเป็นสัปดาห์ที่ สาม นะครับที่ NARS เนี่ยจัดกิจกรรมนะครับ แจกของฟรีนะครับ แล้วก็มีของฟรีนะครับมาใหม่ ซึ่งหลายคนที่อยากได้ครับ ต้องดูคลิปนี้นะคุณผู้ชมครับ โดยของฟรีใหม่ที่ว่านี้ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ Leaderboard ครับ Leaderboard สัปดาห์นี้ครับมีของฟรีดังนี้ครับนี่ถ้าติด top นะครับ สองหมื่น นะครับจะได้เป็นเสื้อนะครับของ NARS ไปนะครับ เป็นเสื้อสีชมพูแขนสั้นนะครับและถ้าติด top นะครับหนึ่งร้อยนะครับจะได้นี่ไปครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับปากจุ๊บนะครับของ NARS ไปนะครับ ลืมบอกไปว่าวิธีการได้ตัวของคะแนนนะครับบน Leaderboard นะครับได้จากการที่เล่นมินิเกมนะครับเราก็เดินครับบนบอร์ดนะครับหรือว่าทำ quest รายวันก็ได้นะครับ ซึ่งเท่านี้ไม่พอครับมีของแจกฟรีเพิ่มด้วยนะครับที่บอร์ดใหม่นะครับของเกม NARS ถ้าคุณอยากได้ของฟรีใหม่อันนี้ครับคุณต้องมาที่นี่ครับ เป็นบอร์ดของตัวเนี่ยครับ Shimmer Patisserie นะผมไม่ชัวร์ว่าอ่านผิดป่ะนะครับ ชื่ออ่านยากนะครับ ซึ่งในบอร์ดนี้ครับมันจะมีของฟรีแจกอยู่จากการทำเหมือนเดิมเลยคือการที่ไล่ครับเก็บไอเทมนะครับภายในเกม โดยไอเทมที่ว่าเนี่ยครับจะอยู่ตามเนี่ยครับแผนที่ พยายามสังเกตนะครับจุดที่เป็นสีชมพูนะครับตรงนี้ครับเราก็ไปเก็บไอเทมมานะครับ แต่ละไอเทมนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ coin นะครับ ตรงสีส้มนี่ครับคือจุดที่เราอยู่นะครับ เดินไล่เก็บให้หมดนะครับ จนครบ สิบ ชิ้นครับเพื่อรับนะครับตัวของที่คาดขนมเค้กไปนะครับ ซึ่งการที่จะได้ครับตัวของไอเทมมาได้เนี่ยคุณต้องมีตังค์ซื้อนะครับ วิธีการได้ตังค์กับการที่ทอยลูกเต๋านะครับ คือเล่นนะครับมินิเกมภายในเกมนี้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอพยายามเก็บไอเทมก่อนนะครับ เพื่อเก็บตัวของไอเทมฟรีชิ้นนี้นะครับนะไป โอเคอันสุดท้ายครับนี่กดซื้อไป เรียบร้อยครับ ก็จะได้นะครับที่คาดผมนะครับขนมปังมานะครับ เท่านี้ครับกับในเกม NARS นะครับ ซึ่งเชื่อว่าสัปดาห์หน้าครับน่าจะมีบอร์ดมาใหม่นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นบอร์ดสุดท้ายแล้วนะครับของเกมนี้นะครับ บอร์ดนี้เนี่ยมีชื่อว่า Sweet Till Park นะครับ จะมาวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มิถุนายนนะครับ ใครที่อยากดูของฟรีเพิ่มเติมก็รอนู่นครับ สัปดาห์หน้านะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ครับมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม